ตู้ปลานี้มีความยาว 20 เซนติเมตร และความกว้าง 14 เซนติเมตร เติมน้ำลงไปสูง 12 เซนติเมตร เรามาหาปริมาตรน้ำในตู้ปลานี้กัน โดยมีหน่วยเป็นลิตรค่ะ การหาปริมาตร เราหาปริมาตรได้จากความยาวคูณความกว้าง คูณความสูงค่ะ 20 คูณ 14 คูณ 12 เท่ากับ 3,360 ตารางเซนติเมตรค่ะ 1 ลิตร เท่ากับ 1,000 ตารางเซนติเมตร ดังนั้น การแปลงหน่วยเป็นลิตร เราต้องหารด้วย 1,000 ค่ะ ปริมาตรน้ำในตู้ปลานี้เท่ากับ 3.36 ลิตรค่ะ มิสซิสลีมีแจกันสี่เหลี่ยมทรงสูง ความกว้างและความยาวเท่ากับ 9 เซนติเมตร ก่อนใส่ดอกไม้ มิสซิสลีได้ใส่น้ำลงไปสูง 5 เซนติเมตร เรามาหาปริมาตรน้ำในแจกันนี้กัน โดยมีหน่วยเป็นมิลลิลิตรค่ะ เราหาปริมาตรได้จากความยาวคูณความกว้างคูณความสูงค่ะ 9 คูณ 9 คูณ 5 เท่ากับ 405 ตารางเซนติเมตร 1 มิลลิลิตร เท่ากับ 1 ตารางเซนติเมตร ดังนั้นปริมาตรน้ำในแจกันนี้เท่ากับ 405 มิลลิลิตรค่ะ